สวัสดีค่ะนักเรียน เราก็กลับมาพบกับคุณครูในห้องเรียนออนไลน์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของหน่วยที่ 4 แล้วนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในเรื่องของเลขฐานอยู่ นะคะ ในหน่วยนี้นะคะก็จะชื่อว่าหน่วยการคำนวณเลขฐานนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเลขฐานคอมพิวเตอร์นะคะ เลขฐาน มีลักษณะเป็นยังไง ประกอบด้วยตัวเลขอะไรบ้าง มีฐานอะไรบ้างนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ฐานไหนเนาะในการที่จะมาใช้ในการคำนวณ ส่วนถ้าสายของคอมพิวเตอร์จริงๆ ก็จะมีฐาน2นะคะ ฐาน 8 ฐาน 16 ที่ใช้บ่อยๆนะที่ใช้บ่อยๆ ค่ะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณนะคะ การคำนวณในที่นี้นะคะ เราก็จะเอาเลขฐานมาคำนวณกัน มาบวกลบคูณหารกันนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะการบวกลบคูณหารที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ว่า เราจะใช้ฐานไหนนะคะ หรือจะใช้เลขตัวไหนยังไงมาหารกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยนี้นะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะสำหรับการบวกลบคูณหารเลขฐานหรือการคำนวณเลขฐานเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนก่อนเลยก็คือเรื่องของการบวกเนาะการบวกนะคะ ฐานแรกที่จะมาทำการลองบวกกันนั่นคือฐาน 2 เห็นไหมคะว่าตัวเลขที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างวันนี้ มีแต่เลข 0 กับเลข 1 ทั้งนั้น 0 กับ 1 ก็คือเลขฐาน 2 นะคะ นักเรียนจำได้ไหม นะอันนี้คือโจทย์ที่ครูตั้งมานะคะ ก็คือ 1 0 1 1 0 นะคะบวก 0 1 0 1 1 นะคะอ่ะเราจะบวกกันยังไง มันก็ลักษณะการบวกก็จะเหมือนกับการบวกเลขธรรมดานี่แหละนะคะนักเรียนลองดูนะคะครูจะตั้งโจทย์ วิธีการทำเราก็ตั้งการบวกขึ้นมาเลยค่ะ ตั้ง ลักษณะของการบวกเลขขึ้นมาเลย1 0 1 1 1อันนี้เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวข้างหลังคือตัวที่เอามาบวกใช่ไหมก็ไว้ข้างล่างค่ะ 0 1 0 1 1เราก็ตั้งบวกในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นไว้หน่อยนะคะ เพื่อให้มันแยกกันชัดเจนนะคะคำตอบเราก็จะเอามาไว้ในส่วนของข้างล่างนะคะ เหมือนกันบวกเลขทั่วไปเลยนะคะ อ่ะเรามาลองดูซิว่า เราจะบวกกันยังไงในลักษณะของเลขฐาน2นะคะ เลขฐาน2เวลาเราบวกกันนะคะจำไว้ว่าเลขฐาน2ไม่มีเลข2ถ้ามันเกิน2เมื่อไหร่หรือมันได้2เมื่อไหร่ ให้นักเรียนปรับเลข2ตัวนั้นนะคะ เลข2บวกกันแล้วมันคือ2ฐาน10นะคะให้จำไว้ว่าถ้ามันเป็นเลข2ขึ้นมาเมื่อไหร่มันคือ2ฐาน10เราจะต้องเอาเลข2นั้นมาแปลงให้เป็นเลขฐาน2ซะก่อนแล้วถึง จะทำการลงในคำตอบมาดูหลักแรกเลยนะคะ หลักหน่วย1บวก1ใช่ไหมคะ1บวก1ได้2ถ้าเป็นฐาน10เราก็เขียน2ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นฐาน10นะคะ แล้วก็เขียนเลข2ลงไปแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นฐาน2อ่ะไม่ใช่นะคะเขียนแบบนี้ผิดทันที เราจะต้องเอาเลข2ตัวนี้นะคะ เลข2ตัวนี้ที่เราได้2มาเนี่ยนะคะ มาตั้งไว้ทดไว้อย่างนี้ แล้วเปลี่ยนจากเลข2ตัวนี้นะคะ ให้เป็นฐาน2จำวิธีการเปลี่ยนเลข2ให้เป็นฐาน2ได้ไหมคะ อาจจะไม่ได้ครูทวนให้เลข2ตัวนี้มันคือฐาน10เปลี่ยนเป็นฐาน2ทำยังไงก็หารสั้นค่ะนักเรียน2เราจะเปลี่ยนเป็นฐาน2ใช่ไหมคะก็ต้องเอา2มาหาร2เท่าไหร่ได้2ใช่ไหม2 1เป็น2มีเศษไหมคะการหารสั้นเราหารเอาเศษนะคะถ้าไม่มีเศษเราก็ต้องเป็นเศษเท่าไหร่คะ0นะคะนี่คือเศษของมันเศษ0 1เศษ0 1กับ2หารต่อกันได้ไหมไม่ได้แล้วเพราะ1น้อยกว่า2ละน้อยกว่าตัวหารแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบเลยก็คือตอบ1 0ไล่จากข้างหน้าไปข้างหลังนะคะคำตอบมันของเลขฐาน2 2ฐาน10แปลงเป็นเลขฐาน2ได้1 0เขียนไว้เลยก็ได้นะคะจะได้ไม่จะได้เวลาเราจะมาใช้เราจะใช้ได้อีกนะคะ ก็จะเป็น1 0เวลาจะมาลงในคำตอบนะคะเราก็ต้องลงทีละหลักแล้วก็มีการทดนะคะ เลข2ก็คือ1 0ใช่ไหมคะเลข2ก็คือ1 0เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอามาเขียนคำตอบตรงนี้เราจะเอาเลข0ท้ายใส่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้แล้วเลขข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องทดไปหลักต่อไป นะเราต้องทดไปหลักต่อไปพอทดไปแล้วก็เขียนตัวนี้ทด1ทด1ทดมา1นะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการหาหลักต่อไปเลยหาหลักต่อไปทำยังไงก็เอา1กับ1ตัวนี้หลักที่2ใช่ไหมคะบวกกันแล้วอย่าลืมบวกเศษด้วย อย่าลืมบวกเศษด้วยก็จะเป็นเท่าไหร่คะนี่1บวก1บวก1บวก1ก็เป็น3ครูก็จะหา3นะคะคราวนี้3มันเกิน2ไปแล้วใช่ไหมเกิน2ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเลข3 3คำตอบคือ3ใช่ไหมคะ ให้เป็นเลขฐาน2ซะก่อนถึงจะมาใส่ในผลบวกตัวนี้ได้วิธีการหาเลข3ฐาน10ให้เป็น3ฐาน2ก็วิธีการก็คือหารสั้นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ตั้งหารแบบนี้เลย2เท่าไหร่ได้3มีไหมไม่มีมีแต่2 1 2นะคะเราก็ใส่1เพราะฉะนั้นใส่1แสดงว่า2 1 2ใส่1ตัวตรงนี้เป็น3มันต้องเศษ1เราก็ใส่เศษ1เข้าไปข้างหลังด้วย นะเศษ1หมดแล้วนะคะ1หาร2ไม่ได้ก็หยุดเพราะฉะนั้นตอบก็คือคำตอบของ3ฐาน10ใช่ไหมคะ เป็นฐาน2ก็จะได้1 1ได้1 1เราก็เอาเฉพาะเลข1ตัวท้ายเติมเข้าไปในหลักที่2ของเรา นะคะแล้ว1ตัวหน้าเราก็เอามาทดอีก งงไหมคะ ทดอีกเสร็จแล้วก็ทำการบวกหลักต่อไปค่ะบวกหลักต่อไปเราจะบวกหลักนี้ใช่ไหมคะต่อไปเราต้องบวกหลักนี้ก็คือ เลขข้างล่างบวกกันก่อนก็ได้นะคะ1บวก0ได้1บวกอีก1ก็เป็น2ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ1บวก0ได้1แล้วก็บวกข้างบนอีกก็เป็น2เพราะฉะนั้นแสดงว่าทั้งหลังนี้ได้2นะคะพอได้2ปุ๊บ เรามีละ2เราหาไว้ละ2ก็คือ1 1 0หลักนี้เราก็ใส่1ใส่0ใช่ไหมคะทด1ต่อมาเราก็หาหลักนี้ค่ะหลักต่อมาเราก็หาหลักนี้หลักนี้ใช่ไหมคะ บวกกันได้เท่าไหร่คะได้2ได้2 2ก็เหมือนเดิมค่ะ2ก็เราก็หาไว้แล้วคือตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือ0 1เสร็จแล้วก็หาหลักต่อไปก็คือหลักนี้ หลักนี้หลักนี้หลักหน้าสุดเลยหลักนี้ บวกกันแล้วได้2เหมือนเดิมก็คือ1บวก1บวก0ก็คือ2ใช่ไหมคะคราวนี้ได้2แล้วข้างหน้ามันไม่มีละนะคะไม่มีตัวที่จะบวกต่อแล้วเราก็หยุดการบวกแล้วก็เอาเลขที่เราได้2ตัวนี้มาใส่เลย2ในที่นี้ก็คือ1 0นะอันนี้ก็คือคำตอบนะคะ ตัวนี้คือคำตอบของ โจทย์ที่ครูให้มา ตัวนี้นะคะตัวนี้ ฐาน2อันนี้ก็ตอบได้เลยนะคะ ยังไงคะงงไหม ลักษณะการบวกก็จะเป็นลักษณะนี้เราจะต้องแปลงเลขฐานที่เรารวมกันแล้วมันเกิน2นะคะเกิน2หรือ2พอดีอ่ะต้องปรับให้มันเป็นฐาน2ซะก่อนถึงจะเอาผลบวกของมันมาใส่ลงในคำตอบได้ เหมือนกับตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะนักเรียนลองดูอีกรอบนึงก็ได้แล้วก็ลองย้อนดูแล้วก็ลองทำแบบฝึกดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการบวกเลขฐาน2ค่ะ โอเคค่ะทีนี้เราไปต่อกันเลยนะคะเมื่อกี้เราบวกเลขฐาน2ไปแล้วนะคะกับตัวอย่างที่ครูให้มานะคะอีกอันนึงนะคะที่เราต้องมาเรียนรู้เรื่องของการบวกเลขฐานอีกก็คือการบวกเลขฐาน8นะคะสังเกตได้ว่าโจทย์ที่ครู ทำไว้ให้ดูข้างบนนะคะบนจอนะคะก็จะเป็นเลขฐาน8นะคะสังเกตว่าตัวเลขของเราจะไม่มีเลข8โผล่มาเลยเต็มที่ของเลขฐาน8ก็คือเลข7นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเลขฐาน8ตัวนี้มาทำการตั้งบวกกันเลยนะตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องเราก็ตั้งบวกกันเลย นะวิธีการตั้งบวกก็เหมือนเดิมค่ะเขียนมานะตามหลักมาเลยนะคะ ปึ๊บนะบวกด้วย เขียนให้ตรงหลักกันนะคะลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการบวกกัน ลักษณะการบวกกันก็เหมือนเดิมนะคะ เลขฐาน8นะคะ ถ้าเราบวกกันแล้วนะตัวเลขข้างบนข้างล่างบวกกันแล้วไม่เกิน8เราเขียนลงตอบได้เลย แต่ถ้ามันบวกกันแล้วมันเกิน8เราจะต้องเอาเลขที่บวกกันได้ตรงนั้นนะที่เกิน8นะคะ หรือว่าเท่ากับ8ตรงนั้นเนี่ยมาทำการหารสั้นให้เป็นฐาน8ซะก่อนถึงเอาคำตอบตรงนั้นมาลงในคำตอบของการบวกของเราได้นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ7บวก2ได้เท่าไหร่7บวก2ก็คือเท่าไหร่คะ9เกิน8ไหมคะ เกินแน่นอนเลยคือ9อ่ะครูก็จะต้องแยกเลข9มาไว้ตรงนี้นะเลข9ตรงนี้ได้มามันคือฐาน10เราต้องปรับเลข9ตัวนี้นะคะให้เป็นฐาน8นะฐาน8ทำยังไงวิธีการก็คือหารสั้น นะเอา9มาเป็นตัวถูกหารไว้แล้วเราจะหาฐาน8ใช่ไหมคะถ้าเราจะหาฐาน8เราก็ต้องเอา8มาเป็นตัวหาร นะ8เท่าไหร่ได้9นะ8 1เป็น8 1เป็น8นั้นเป็น9ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องเศษ1คำตอบของ9นะคะฐาน10นะก็คือ1 1ฐาน8นะคะ1 1ฐาน8พอได้1 1ฐาน8แล้วเราก็ทำการเอามาเติมลงใน การบวกของเราได้เลยวิธีการเติมก็คือ1 1ตัวนี้นะคะเราเอา1ตัวข้างหลังนะคะมาเติมลงในหลักข้างล่างได้เลยนะในหลักข้างล่างที่กำลังบวกได้เลย ส่วนตัวข้างหน้า1ตัวข้างหน้านะคะเราต้องนำไปทดนะคะเราจะเติมลงไปทั้ง2ตัวเลยไม่ได้นะคะเราต้องเอาตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้นะคะไปทดเป็นตัวทดของหลักต่อไปเขียนในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็หาหลักต่อมานะคะหลักถัดมาก็คือ6บวก4 6บวก4ได้เท่าไหร่คะ6บวก4ก็คือ10นะ6บวก4ก็คือ10บวกตัวทดอีก1ก็เป็น11นะคะ11เพราะฉะนั้น11นี่เกิน8แน่นอนนะคะเกิน8แน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งไว้เลย11ฐาน8หา11ที่ได้มาคือฐาน10นะคะ11ฐาน10หาฐาน8ได้เท่าไหร่เราก็ต้องหารเลยค่ะ เราก็ตั้งหารนะคะอันนี้คุณลบตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันกระดานรู้สึกจะน้อย หารค่ะ11เอา8มาหาร8เท่าไหร่ได้11 8 1 8 8 2 16ค่า16ก็เกินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา8 1เป็น8ใช่ไหมคะ8 1เป็น8แต่ว่าตัวหารมันคือ11เพราะฉะนั้นต้องมีเศษแน่นอนมันเหลือเศษเท่าไหร่คะ8 1 8ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเศษอยู่ที่ 3ใช่ไหมคะ3แล้วก็คือเศษ3นั่นเอง นะเศษ3เพราะฉะนั้น11ฐาน10เท่ากับ1 3ฐาน8เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องไปเติมคือตัวไหนคะ ตัวข้างหลังใช่ไหมคะ3ก็เอามาลงตรงนี้ได้เลยส่วนตัวด้านหน้าที่เป็น1ตัวนี้ก็เอามาทดในหลักต่อไปนะหลักต่อไป5บวก5เป็น10ตอบตอนนี้เราทำหลักนี้นะคะหลักตัวนี้หลักนี้เลยรวมทั้งตัวทดด้วย5บวก5เป็น10บวกอีก1เป็น11เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น เราก็เอาคำตอบของตัวนี้มาใส่ได้เลยนะคะก็คือ1 3ใช่ไหมคะ เราก็เอา3มาใส่แล้วก็ทด1ทด1ทด1แล้วเราก็ทำการบวกหลักถัดไปบวกหลักนี้เลยนะ บวกหลักนี้นะคะได้เท่าไหร่คะ ได้4บวก1เป็น5 1ก็คือตัวทดใช่ไหมคะ4บวก1เป็น5 5เกิน8ไหม ไม่เกินนะคะถ้า5ไม่เกิน8เราก็ทำการตอบเลยใส่เลยไม่ต้องไปหารอีกนะคะเพราะว่าตัวเลขมันไม่เกิน8อย่างนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำตอบนะของข้อนี้ได้5 3 3 1ฐาน8นะ5 3 3 1ฐาน8ก็เป็นคำตอบได้เลยนะคะ ลักษณะของการบวกเลขฐาน8ก็จะประมาณนี้นะคะก็คล้ายๆกันกับเลขฐาน2นะคะแต่ว่าเลขฐาน2ก็จะเป็น0กับ1นะคะตัวเลขที่มีฐาน8ก็จะเป็น0ถึง7นะคะถ้าเกินนั้นต้องทำการหารก่อนแล้วค่อยเอามาใส่เป็นคำตอบลักษณะตามตัวอย่างคุณครูนะคะถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนดูวิดีโอได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนเลขฐาน2บวกกันแล้วฐาน8บวกกันแล้วนะคะคราวนี้เรามาลองบวกเลขฐาน16ดูนะคะว่าลักษณะการบวกจะเหมือนกันไหมนะคะเทคนิคการบวกก็คือเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะฐาน16นะถ้ามาบวกกันแล้วมันเกิน16ให้เรียนตั้งหารสั้นนะคะแปลงเลขตัวนั้นให้เป็นฐาน16ซะก่อนแต่ถ้าเลขตัวนั้นบวกกันแล้วไม่เกิน16ก็คือได้เต็มที่คือ15เราก็ตอบลงไปได้เลยนะคะเราก็ตอบลงไปได้เลยเรามาลองดูตัวอย่างที่คุณครู เอามาให้ลองทำนะคะ ตั้งโจทย์ค่ะ ก็จะได้1 2 a บวก0 d 7ตั้งแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาทำการหาเลยค่ะ บวกกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนจะเห็นว่าถ้าเลขฐาน 16 เนี่ย มันก็จะมี A B C D E F นะคะ ถ้ากลัวจำไม่ได้นะคะ ให้เรียนเขียนไว้ทดไว้ข้างๆนะคะ A คือ 10 B คือ 11 D คือ 12 C ก่อนนะคะ A B C คือ 12 D E F นะคะ ก็ไล่ลงมาตามนี้นะคะ ไล่ลงมาตามนี้เลย นี่เขียนไว้นะคะ ทดไว้ A คือ 10 ใช่ไหมคะ A คือ 10 เนี่ย A ตัวนี้คือ 10 นะคะ 10 บวกกับ 7 เป็น 17 เกิน 16 ไหมคะ เกินแน่นอน เพราะฉะนั้นคำตอบมันเป็น 17 ปุ๊บ เราต้องมาทำการหารสั้นก่อนเลย แปลงเลข 17 ตัวนี้ให้เป็นฐาน 16 โดยเอา 16 มาหาร 16 เท่าไหร่ได้ 17 16 เท่าไหร่ได้ 17 16 1 เป็น 16 เห็นปุ๊บรู้ทันทีเลยว่ามันคือเศษ 1 นะคะ 17 17 ก็คือเศษ 1 เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วว่า 17 ฐาน 16 เท่ากับ 1 1 ฐาน10 16 อันนี้ฐาน 10 นะคะครูเขียนผิด17 ฐาน 10 เท่ากับ 1 1 ฐาน 16 เพราะฉะนั้นเอาไปใส่ใน ตัวบวกการบวกเราได้เลย ก็คือเอา 1 ตัวข้างหลังใส่เหมือนเดิม 1 ตัวข้างหน้าทดมาด้านหลักต่อไป ต่อไปทำการบวกต่อเลยนะคะ 2 บวก d d ของเราในที่นี้คือเท่าไหร่คะ d ที่เราเขียนไว้ d คือ 13 นะถ้ากลัวงงก็เขียน 13 ไว้นะคะ 13 บวก 2 เป็น 15 พอดีใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีตัวทดมาอีกก็เลยกลายเป็น 16 16 เราเขียนใส่ตรงนี้เลยก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะเนี่ยตรงนี้ 16 ใส่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่า 16 มันเกินไปแล้ว เกินฐานของมันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ เอา 16 ไปหารสั้นให้มันเป็นฐาน 16 ซะนะคะ เราก็มาหารเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็น 16 ใช่ไหมคะ ฐาน 16 หรือใครจำได้มันคือเลขอะไรก็เขียนได้เลยนะคะ อันนี้ครูทบทวนให้สำหรับนักเรียนที่อาจจะจำไม่ได้ ก็จะเป็น 16 1 เป็น 16 เศษเท่าไหร่คะ เศษ 0 ต้องเขียนไหม เขียนนะคะ เราเอานะคะเศษ 0 เพราะฉะนั้น 16 ฐาน 10 เท่ากับ 10 ฐาน 16 เพราะฉะนั้นเลขตัวที่เราจะเอาไปลงก็คือเลข 0ตัวข้างหลังมาใส่ตัวข้างหน้าทดต่อนะคะ ทดต่อมาข้างหน้าเลย คราวนี้หลักนี้หลักข้างหน้าสุดนะคะ ข้างหน้าสุดก็คือตัวนี้นะคะที่เราต้องบวก บวกกันได้เท่าไหร่คะ1บวก0ได้ 1 บวกตัวทด 1 ก็เป็น 2 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 2 ใส่ลงมาเลยค่ะ ตัวเลขไม่เกิน 16 เราก็ ตอบเลย อันนี้คือคำตอบเลยนะคะ 201 คำตอบคือ 201 ฐาน 16 นะคะ อันนี้ก็ตอบเลย ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการบวกเลขฐาน 16 นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ให้ ย้อนกลับวิดีโอดูนะคะ ดูหลายๆรอบนะคะ จะได้ทำได้แล้วก็ต้องลองทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ครูจะมีแบบฝึกหัดให้เรียนทำอีก2ข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายของการเรียนเรื่องของการบวกเลขฐานแล้วนะคะ คุณครูก็ได้พาเรียนทำนะคะ การบวกเลขฐาน2 เลขฐาน8 เลขฐาน16 ไปแล้วนะคะ คราวนี้นักเรียนลองมาฝึกทดสอบดูนะคะ ฝึกดูว่าเราเข้าใจไหมโดยการมาทำแบบทดสอบหรือแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าเรียนไม่เข้าใจตรงไหนให้เรียนให้ย้อนไปดูวิดีโอนะคะ หรือถ้าดูวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถทักถามคุณครูได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ลองฝึกทำดูแล้วก็ส่งแบบฝึกหัดคุณครูด้วยนะคะ คุณครูรอเก็บคะแนนอยู่ สำหรับวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ